เตรียมตัวให้พร้อม เพราะการอัปเดต Halloween ในเกม เก้าสิบเก้า Nights in the Forest ครั้งนี้กำลังจะพาเราเข้าสู่โลกแห่งความลึกลับและความสนุกที่ไม่เหมือนใคร แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดนี่คือโอกาสทองที่จะค้นพบทุกอย่างก่อนใคร แต่ที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าอีเวนต์นี้จะเปลี่ยนวิธีการเล่นเกมไปอย่างไร มาร่วมค้นหาคำตอบกันเลย เก้าสิบเก้า Nights in the Forest ได้เปิดตัวการอัปเดตธีม Halloween ที่แบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆ พร้อมกันนี้ทีมงานได้รวบรวมข้อมูลอีเวนต์ทั้งหมดมาให้คุณแล้ว โดยได้เปิดตัวไปแล้ว สอง ส่วนแรกได้แก่ Trick or Treat และ Potion Making และยังมีส่วนที่ สาม ที่กำลังจะตามมาเร็วๆนี้ รวมถึงคำแนะนำในการติดตามอีเวนต์ต่อไปเพื่อไม่ให้พลาดทุกความสนุกที่รออยู่ข้างหน้า ส่วนที่ หนึ่ง Trick or Treat วิธีการค้นหาเทียน Halloween วิธีการเล่นเกม Trick or Treat บ้านที่สามารถเข้าร่วมกิจกรรม Trick or Treat ได้ วิธีการหาลูกอม Candies ร้านค้าลูกอม Candy Shop คลาสอาชีพนักรับขนมลูกกวาด Trick or Treater ส่วนที่ สอง Potion Making วิธีการผสมน้ำยา คลาสอาชีพแม่มด Witch ส่วนที่ หนึ่ง Trick or Treat เริ่มต้นด้วยการอัปเดตแรกที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นนั่นคือเกม Trick or Treat ผู้เล่นจะต้องนำเทียน Halloween Halloween Candle ไปจุดหน้าบ้านต่างๆ ในด่านต่างๆ ของ เก้าสิบเก้า Nights in the Forest โดยบ้านเหล่านี้มักจะมีฟักทองและใยแมงมุมประดับตกแต่งอยู่ในป่าลึกเพื่อเป็นสัญญาณให้เห็นง่ายๆ นอกจากนั้นคุณยังสามารถเดินทางไปเคาะประตูบ้านของ เอ็น พี ซี ต่างๆ เพื่อให้พวกเขาปรากฏตัวออกมาและมอบขนมลูกอม Candies ให้หรือบางครั้งก็อาจจะหลอกคุณแทนแต่ไม่ต้องกังวล เพราะลูกอมเหล่านี้สามารถนำไปแลกของต่างๆ ได้ และยังมีวิธีการหาเพิ่มมาเติมอีกมากมายตามรายละเอียดที่เราจะอธิบายต่อไปเพื่อให้ผู้เล่นหน้าใหม่เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพว่านี่คือการผจญภัยเล็กๆ ในป่าที่ผสมผสานความสนุกและความท้าทายเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว วิธีการค้นหาเทียน Halloween คุณสามารถได้รับเทียน Halloween จากหลายช่องทางเพื่อเพิ่มโอกาสให้มากขึ้นลองใช้คลาสพิเศษอย่าง Trick or Treater ที่จะช่วยให้ได้เทียนมากกว่าปกติ เพราะการมีเทียนเยอะๆ จะช่วยให้คุณเล่นเกมได้สนุกและยืดเยื้อมากขึ้นนี่คือจุดที่สำคัญมากแต่หลายคนมักมองข้ามว่าการเลือกคลาสและพื้นที่เล่นเป็นกุญแจสำคัญในการเก็บเทียนอย่างมีประสิทธิภาพ การเปิดหีบสมบัติ การต่อสู้และกำจัดผู้ติดตามลัทธิ Cultist การเสร็จสิ้นการบุกโจมตีฐานลัทธิ Cultist Raid การพิชิตป้อมปราการลัทธิ Cultist Stronghold โดยเฉพาะป้อมปราการลัทธิจะให้เทียนจำนวนมากที่สุดยิ่งคุณสามารถเอาชนะได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีลัทธิปรากฏตัวเพิ่มขึ้นทำให้โอกาสได้เทียน Halloween สูงขึ้น โดยอาจได้ประมาณ สามถึงสิบ เล่มหรือมากกว่านั้นเราแนะนำให้ใช้คลาสไซบอร์กหรืออุปกรณ์อย่างปืนเลเซอร์และอาวุธประชิดเช่นดาบ Infernal Sword ค้อน Obsidian Hammer หรือ Morning Star เพื่อจัดการกับพวกนิกายได้รวดเร็วยิ่งขึ้น หรือหากใช้คลาสเอเลียนพร้อม Ray Gun ก็จะช่วยได้มาก เพราะศัตรูจะไม่สามารถตรวจจับคุณได้ในมุมอับสายตานอกจากนั้นให้เลือกเล่นใน Volcanic Biome เพราะ ที่นี่มี cultist ค่อนข้างหนาแน่นและอย่าลืมอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะยิ่งเวลาผ่านไปเทียนที่ drop ออกมาก็จะยิ่งมากขึ้นนี่คือส่วนที่หลายคนพลาดไปแต่หากคุณทำตามคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน วิธีการเล่น Trick or Treat หลังจากได้เทียนฮาโลวีนตามวิธีข้างต้นแล้วก็ถึงเวลาเริ่มเล่นเกมคุณสามารถเลือกบ้านใดก็ได้เพื่อเข้าร่วมโดยวางเทียนตรงหน้าประตูบ้านและเคาะประตูในช่วงกลางคืนจากนั้นรอให้ เอ็น พี ซี ปรากฏตัวและลุ้นว่าจะได้อะไรกลับมาไม่ว่าจะเป็นรางวัลหรือคำหลอกเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่ที่น่าสนใจคือการตัดสินใจของ เอ็น พี ซี มักจะสุ่มทำให้ทุกครั้งเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่ไม่รู้ล่วงหน้า Trick ให้รางวัลเศร้าหาก เอ็น พี ซี เลือก Trick คุณจะได้รับของรางวัลต่างๆ Trick หลอกเศร้าหาก เอ็น พี ซี เลือก Trick คุณจะได้สัมผัสกับมุกตลกเล็กๆและไอเทมอื่นๆตามรายการด้านล่าง รายการไอเทมจาก Tree โลหะ Broken Radio Broken Microwave เชื้อเพลิง Fuel Canister อาหาร Carrot Cake Pumpkin Candy Corn Cotton Candy Candy Apple Pumpkin Pie อาวุธ Laser Cannon Ray Gun Frozen Shurikens เสื้อเกราะ Frog Boots สกุลเงิน ห้า X Mossy Coins Candies ไม่ว่าจะได้ไอเทมอะไรคุณก็จะได้รับลูกอม สาม อันเสมอ หากเป็นคลาส Trick or Treater จะได้ สี่ อันต่อบ้าน ลูกอมเหล่านี้จะตกอยู่บนพื้นและหายไปภายใน สี่สิบ วินาที ดังนั้นต้องเก็บให้ไวก่อนที่มันจะหายไป บ้านที่สามารถเล่น Trick or Treat ได้ ในแผนที่ของเกมจะมีบ้านทั้งหมด สิบ หลังที่รองรับกิจกรรมนี้วิธีสังเกตง่ายดายมาก เพราะจะมีฟักทองประดับอยู่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นจุดที่คุณต้องวางเทียนลงไปนั่นเองลองนึกภาพว่าการเดินสำรวจในป่าจะสนุกขึ้นมากเมื่อคุณพบบ้านเหล่านี้ และแต่ละบ้านอาจให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป วิธีการหาลูกอม Candies นอกเหนือจากการได้ในแผนที่แล้วยังมีวิธีอื่นๆ อีกหลายทางเพื่อสะสมลูกอมเพิ่มเติมเพื่อให้คุณมีเงินทุนพอสำหรับการแลกของต่างๆ ในร้านค้าและสำหรับผู้เริ่มต้นลูกอมเหล่านี้คือกุญแจสำคัญในการเปิดโลกใหม่ๆ ในเกม จากการเล่น Trick or Treat ตามวิธีข้างต้น จากการสนทนากับ Happy the Halloween Guy จากการเก็บที่ตกอยู่ในล็อบบี้ จากโค้ดพิเศษ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ออนไลน์ ขีด สเตชัน ดอท เน็ต สแลช โมบาย ขีดเกม สแลช เก้าเก้าสามศูนย์หนึ่งหก ถ้ายังไม่ได้ใช้อย่าลืมกรอกเลยเพื่อไม่พลาดโอกาส สำหรับลูกอมที่ตกอยู่ในล็อบบี้คุณเพียงแค่เดินสำรวจไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นมันอยู่บนพื้นและเก็บได้ทันที ส่วนการคุยกับ Happy the Halloween Guy จะได้รับได้เพียงครั้งเดียวโดยต้องสนทนาตามลำดับนี้ I have a question ฉันมีคำถาม Who are you คุณคือใคร How do you stay so happy คุณมีความสุขได้ยังไง Way too deep man Can I have some candy พูดลึกเกินไปแล้วฉันขอลูกอมหน่อยได้ไหม ร้านค้าลูกอม Candy Shop ร้าน Candy Shop สามารถเข้าถึงได้โดยการคุยกับ Happy the Halloween Guy และเลือกหัวข้อที่ สอง คุณจะพบสินค้าหลายอย่างที่ใช้ลูกอมในการแลกรวมถึงคลาสพิเศษต่างๆ สินค้าบางรายการอาจยังไม่ปรากฏและต้องรอการอัปเดตส่วนที่ สาม นี่คือจุดที่อาจเกิดความเห็นแตกต่าง เพราะบางคนอาจเห็นว่าร้านนี้ทำให้เกมสมดุลขึ้น แต่คนอื่นอาจคิดว่ามันเพิ่มความซับซ้อนมากเกินไปแต่คุณคิดอย่างไร มาร่วมเถียงกันดู คลาสอาชีพนักรับขนมลูกกวาด Trick or Treater คลาสอาชีพพิเศษนี้ https colon slash slash www online station net slash pc console game slash เก้าเก้าสองศูนย์เจ็ดหก ซึ่งแปลว่า นักรับขนมลูกกวาด สามารถแลกได้จากร้าน Candy Shop ในราคา สามสิบ ลูกอมมีความสามารถพิเศษดังนี้ ระดับ หนึ่ง ได้ลูกอม สี่ อันต่อบ้านที่เล่น Trick or Treat ระดับ สอง เพิ่มโอกาสที่จะได้ trick มากกว่า Treat ระดับ สาม เพิ่มอัตราการ drop และการค้นหาเทียนฮาโลวีนให้สูงขึ้น ส่วนที่ สอง Potion Making สำหรับส่วนที่ สอง คือ Potion Making หรือการปรุงน้ำยา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้คุณผสมส่วนผสมต่างๆ ลงในหม้อปรุงยาที่ตั้งอยู่ในแผนที่เพื่อสร้างเอฟเฟกต์ใหม่ๆ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม เพราะการปรุงน้ำยากำลังกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญในเกม แต่บางคนอาจเห็นว่ามันซับซ้อนเกินไปสำหรับมือใหม่ แต่มาดูกันว่ามันจะพัฒนาไปอย่างไร วิธีการผสมน้ำยา หม้อปรุงยาจะปรากฏอยู่ในแผนที่พร้อมสูตรผสมที่เขียนไว้เหนือหม้อผู้เล่นสามารถหาวัตถุดิบจากในแผนที่หรือซื้อจากร้านค้าเพื่อนำมาผสมและสำหรับมือใหม่ลองคิดว่านี่เหมือนการทำอาหารในป่าที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความแม่นยำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี คลาสอาชีพแม่มด Witch คลาสอาชีพพิเศษอีกคลาสที่เพิ่มเข้ามาในช่วงอีเวนต์นี้สามารถแลกได้จากร้าน Candy Shop ในราคา เก้าร้อย ลูกอมมีความสามารถในการขว้าง potion ใส่ศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายและเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆทำให้การต่อสู้สนุกขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ รอการอัปเดตเพิ่มเติมรวมถึงส่วนที่ สาม ที่คาดว่าจะมาถึงในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเข้าเล่นได้ที่ https colon slash slash www roblox com slash th slash game slash เจ็ดเก้าห้าสี่หกสองศูนย์แปดหกสองเจ็ดแปดศูนย์ห้า slash เก้าเก้าขีด next ขีด in ขีด the ขีด forest ติดตามข่าวเกม พี ซี Console https colon slash slash www online station net slash pc console game อื่นๆ ได้ที่ Online Station แล้วคุณคิดอย่างไรกับการอัปเดตนี้ มันจะทำให้เกมสนุกขึ้นหรือซับซ้อนเกินไป คุณเห็นด้วยหรือไม่ด้วยกับการให้น้ำหนักกับคลาสพิเศษเหล่านี้ หรือมีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเลยเพื่อให้เราคุยกันอย่างสนุกและสร้างสรรค์